แซนดี้ ทำอะไร ฮะ ทำอะไร ทำอะไรคะ อุตส่าห์นึกว่าหลับ ฮะ ทำอะไร เก็บเข้าไว้ที่เดิม เอาใส่ถุงเหมือนเดิมเลย อย่ามายิ้ม เอา เก็บ ใครบอกให้เล่นเนี่ย ฮะ โอ้โห หมดถุงเลย หมดเลยอะ ไหนดูสิ ไหน โอ้โห โอ้โห เด็กดื้อเนี่ย เด็กดื้อต้องโดนอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้โห